กับผมนายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลพบุรี เขตที่ห้าอำเภอท่าหลวงอำเภอลำสนธิและอำเภอชัยบาดาล วันนี้ผมขออนุญาตใช้สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนในส่วนของญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนผมขอสไลด์ด้วยครับ วันนี้ครับขอขอสไลด์ถัดไปเลยฮะวันนี้ครับปัญหาหนี้สินครัวเรือนเนี่ยครับเป็นปัญหาที่แทบจะใหญ่เป็นอันดับแรกของประเทศไทยแต่จากสไลด์ที่เราเห็นเนี่ยครับว่าประเทศไทยเนี่ยติดหนึ่งในสิบ top สิบครับแต่ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับคือเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือน แต่ถ้าทุกท่านสังเกตเห็นนะครับว่าเราดูจากอันดับที่หนึ่งแล้วก็ไล่ลงมาเนี่ยมีหลากหลายประเทศที่เป็นประเทศค่อนข้างพัฒนาแล้วนะครับแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีกว่าเรา ถามว่าการที่เรามาติดอยู่ตรงนี้มันแตกต่างกันยังไงครับขอสไลด์ถัดไปครับหากเราจะแบ่งหนี้นะครับเราต้องแบ่งหนี้ออกเป็นสองประเภทครับหนี้ประเภทแรกนะครับก็คือหนี้ที่เราเรียกว่าหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ซึ่งหนี้เหล่านี้นะครับเมื่อก่อขึ้นแล้วก็จะหมดไปจะเหลือเพียงแต่หนี้ ไม่ได้สามารถสร้างรายได้ให้พี่น้องสามารถใช้ชีวิตได้อยู่ดีขึ้นหรือมีเงินเก็บออมมากขึ้นนะครับซึ่งนี่คือหนี้ที่ประเทศเรากำลังประสบปัญหาพี่น้องกำลังประสบปัญหาอยู่ อย่างมากมายนะครับหนี้ประเภทที่สองครับคือหนี้ที่สามารถสร้างรายได้ได้ยกตัวอย่างเช่นบ้านก็ดีนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถเอาไปใช้ประกอบอาชีพได้ครับผมขอสไลด์ถัดไปครับ ในส่วนของประเทศเราเนี่ยนะครับเรามีสัดส่วนหนี้ของเครดิตบูโรเนี่ยครับอยู่ที่มากกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเกินหนึ่งในสามของคนไทยเป็นเรื่องที่น่าตกใจเช่นกันนะครับซึ่ง ว่าว่ากันแล้วเนี่ยนะครับผมขอสไลด์ถัดไปด้วยครับว่ากันแล้วเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยหนี้เราเนี่ยครับทุกคนผมเชื่อว่า เป็นหนี้กันทั้งนั้นครับมากหรือน้อยอันนี้ที่อยู่ในระบบนะครับท่านประธานครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็นหนี้แต่ก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันครับว่ามากหรือน้อยนะครับแต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับภาวะการมีหนี้สินนะครับแต่อาจจะมีในส่วนหนี้ดีบ้างหนี้เสียบ้างนะครับร้อยละห้าสิบเจ็ดของคนไทยครับท่านประธานครับมีหนี้มากกว่า หนึ่งแสน บาท แต่อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเป็นผู้ที่มีหนี้ที่อยู่ในระบบเนี่ยครับมากกว่าหนึ่งล้านบาทนี่ยังไม่รวมหนี้นอกระบบที่พี่น้องในพื้นที่ของผมเองหรือผมเชื่อซึ่งวันนี้มีท่านสมาชิกที่อยู่บริเวณข้างเคียงกำลังนั่งอยู่ร่วมกับผมเนี่ยครับซึ่งเป็นผู้แทน บ้านนอกกันทั้งนั้นนะครับได้รับ ฟังได้รับคำพูดกันมาทั้งนั้นว่าเราพบเจอไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาหนี้ที่ในระบบยังพบกับปัญหาหนี้นอกระบบ นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เชื่อมั่นในนโยบาย เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนครับทุกนโยบายเนี่ยครับจะต้องถูกในส่วนของการมองทั้งสองด้านเหรียญยังมีสองด้านครับเช่นกันครับไม่มีนโยบายไหนครับที่มีเพียงแต่ข้อดีไม่มีนโยบายไหนครับที่จะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งประเทศเราอยู่ในประเทศประชาธิปไตยการวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่นโยบายนี้ครับไม่ใช่นโยบายแจกเงินอย่างที่เราถูก เอาไปใช้ในการทำไม่ว่าเฟคนิวก็ดีไม่ว่าการทำข่าวก็ดี การที่เราจะแจกเงินนะครับถ้าเราบอกว่าเราแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทหมายความว่า ท่านจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเร็วๆนี้โดยที่ไม่มีข้อแม้ อะไรเลย สามารถเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ เอาไปเก็บไว้ก็ได้ วันนี้การเก็บเงินไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น การเก็บเงินเรายังต้องต่อสู้กับ inflation rate หรือที่เราเรียกกันว่าอัตราเงินเฟ้อนี่ก็เช่นกันครับหนี้ที่ทบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังต่อสู้กับค่าเสียโอกาส ยังต่อสู้กับ inflation rate หรืออัตราเงินเฟ้อที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ เงินหนึ่งร้อยบาทเมื่อสี่ปีที่แล้วไม่ไม่มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบาทวันนี้นะครับผมขอย้อนกลับมาที่นโยบาย Digital Wallet นะครับ ในส่วนของเงิน หนึ่งหมื่น บาท เราไม่ได้แจกครับแต่เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนื่องจากพี่น้อง ที่ได้รับเสียงสะท้อนมาเนี่ยครับเขาเฝ้ารอ ในการที่จะมีต้นทุนชีวิต ในการที่จะไปค้าขายในการที่จะประกอบธุรกิจสักอย่าง ในรูปแบบของต่างจังหวัดอาจจะไม่ใช่ธุรกิจใหญ่ครับแน่นอนครับ เงินหนึ่งร้อยบาทเงิน หนึ่งพัน บาทเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือแม้แต่หนึ่งล้านบาท ของแต่ละคนไม่เท่ากันครับเมื่อสักครู่ มีท่านเพื่อนสมาชิกหลากหลายพรรคก็ได้อธิบายว่าแต่ละพื้นที่ของท่านมีปัญหายังไงบ้างผมเองในฐานะผู้แทนบ้านนอกครับผมบอกเลยครับว่าพี่น้องต่างจังหวัด ก็มีรายจ่ายครับอาจจะไม่มากเท่ากับพี่น้องในเมืองหลวง แต่เขาก็มีรายได้ที่น้อย แล้วเมื่อเทียบในส่วนของช่องว่างระหว่างรายได้กับรายจ่าย อาจจะน้อยกว่าพี่น้องในเมืองหลวงด้วย ครับผม เพราะฉะนั้นเงินหมื่นเนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่ามันไม่เท่ากัน เขาสามารถ ที่จะเอาไปต่อยอดชีวิตความสำเร็จเขาได้ เราจำกัดครับ เราจำกัดพื้นที่ในการใช้เพื่อให้เกิดการกระตุ้นในพื้นที่แน่นอนครับวันนี้หลายคนบอกว่านโยบายนี้ไม่ได้ผลอะไรครับจริงครับวันนี้ไม่ได้ผลครับเพราะเรายังไม่ได้เริ่มใช้ครับ รอให้เริ่มใช้ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ของมันดีกว่า มีการกล่าวไว้ครับท่านประธานครับว่าการไม่เป็นหนี้ เป็นลาภอันประเสริฐ แต่ผมเห็นต่างอีกอย่างครับ การบุกการที่บุคคลเป็นหนี้ และสามารถแก้ไขหนี้ รวมทั้งยังมีผู้ที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง หรือมีนโยบายดีๆจากรัฐบาลให้แก้ไขหนี้ของเขาได้นั้นให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ได้นั้น นี่ไม่ใช่ลาภอันประเสริฐครับนี่คือชีวิตอันสุขประเสริฐครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ